สวัสดียามเย็นครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดั้มสวยๆจารัตครับ รถคันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับ เป็นรถเจ้าของคนใหม่ เจ้าของใหม่เจ้ามีนาครับ นี่ครับ มาจอดรอเอาที่บ้านเลยครับ ตอนนี้ผมก็ จะเอาน้ำมันเครื่อง ไปส่งอาจารย์โอครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเจ้าวาเลนไทน์หน่อย ตอนแรกจริงๆว่าจะ เจ้าวาเลนไทน์ว่าจะเช็คเปลี่ยนซีลเปลี่ยนอะไรนะครับ แต่ว่าเขามาดูเจ้ามีนาเขาบอกจะเอาวันนี้เลย ก็เลยเจ้าวาเลนไทน์ต้อง ต้องย้ายไปแทนเจ้ามีนาครับ ย้ายไปแทนเย็นนี้เลย ทันหันครับ
กินกินแต่กินแต่ลาวสามเนี่ย
ฮะ อะไร
ปืนรถเกี้ยว
มีรถเกียร์ได้ปะ
นี่หมายถึงที่ผมไม่ครับ พี่ก็ถามนะ
เอ้ย มอมแมมอีกแล้ว คันเนี้ย
จะล้างยากกันนะไว้นาน เอางานไปก่อนแล้วล้างไว้อย่างเอา
<laughs>
โอ้เราขับโหมดนี้รู้เร็วเหมือนกันหนู
ไหน
ไอ้โหมดนี้ปกติก็ขับแต่โหมดธรรมดา
เร็วเหรอเนาะ
ปาดปาดปาดเลย อ้าวสีดำ อันนี้ของไทยป่ะ ไม่ใช่เก่านอก
ไม่ใช่
แต่เก่านอกอะไรสีขาว
คอนเนอร์ นั่นน่ะของแท้น่ะนะ
นี่ของแท้นี่
อริยะ สีขาว
โล
นู่นกินนั่งรอเลยครับ นั่งเฝ้าเอาเลยครับ <laughs>
ไปทางไหนเด้อ
จุดติด
ไปนั่ง โอ้เดี๋ยวพี่ตินนั่งไปกับผมก็ได้ หรือปเกต
โอ้ทำมาเลยจุดสิมาเลย
เอาน้ำมันเครื่องเก่าทานะ มันจะอยู่ปะ
จะเป็นอะไรมันหนอ ไม่หมดสักทีเนี่ย วันขึ้นมา
ไหนก็อ้วนไงก็ได้มา
มันหมดปะ
นี่ นี่เป็นมันคือตามจำโอนอยู่นอกละ ดีไซน์โอนมันก็คือสลิป
จุน้ำมันเครื่องสิบสามลิตรครับ ซี บี ดี หนึ่ง
คือสลิปหัวสลิป
อะไร
ตัวรัด
ฮะ
ตัวรัด
หีเอาแค่มือพอแล้ว
ฮะ
เอาแค่มือพอแล้ว ตึงไหม
โอ้พอแล้วผม
เอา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 ทิชชู่จับ
โอ้สมพอเลยเช็ค
เห็นไหม
เออ
มันหลุบเข้าไปเนาะไอตัวเช็คอะ
ขาดเยอะเหมือนกันนั่นเลย
โอ้ตายเลย
ดีนะถ่ายไม่ถ่ายเรียบร้อย
ตายตาย ไปปะ เอาจากหน่อยไหม กลัวไม่มั่นใจปะ อึ๊บ เอา นิดเดียวพอ
แมงเต็มเลยพี่เอ้ย
เดี๋ยวมาดูกรวยครับดูครับ รุ่นนี้เทไม่มีหกแน่นอน
หก หกคือเก้า
เข้าไหมนี่ เสียบเข้าไหม
ดูดิเข้าหรือ
ผมว่ามันเล็กเถอะวะ เล็กกว่าหกล้อดินี่
มาเลย
เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จก็ย้ายไปเลยครับ
กลับขึ้นเด้อ กลับ
น้องเอ้ยหนึ่งเดือนแล้ว
อันนี้ผมไม่เติม น้ำมันดีเซลรถแมคโครเลยนี่
ซื้อแบบเศษแทนะยี่สิบสี่โวลต์น่ะ
หืม
ติดรถกันเลยดูดปื๊ด
บอ เร็วทำไม
นี่ไปจุยไอ้ตัวเย็น
เร็วจนตัวแก่ผมน้ำมันเกียร์เข้าไปเลยน้ำมันเครื่องน้ำมันรถ ยี่สิบเจ็ด ดีแล้วมันหนักดึงออกทันน้ำมันเกียร์ใส่น้ำผสมน้ำมันนะ
ไง เอ้ยท่อนี้มันโล่งเลยนี่หว่า มันมีไส้ไหมโอ้ยมีอยู่ดินี่ เอาลิ้นเลียไหมลิ้นซิ่งอ่ะ เอาลิ้นซิ่งเลียเลยเลย มันดังดีไหมแต่แต่แต่
เป็นเมียก็ไล่ออกจากบ้านเราไหม
เมื่อมันมันจะกระทบกับอันนี้ดีเลยพี่ ลองดูหน่อยสิ แต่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  อู้รูเล็กนิดเดียวเองบีบ ต้องบีบ บีบอย่างเยอะเลยอ่ะ เออละ เขาว่าอะไร นี่ ของดีๆต้องทำให้มันเสียครับ มันถึงจะใช้ดี
ใช้เป็นประเภทนี้เขาไม่ลองน้ำฝนนี่มันลองไงโซล่า
เออใครเป็นคนทำ
ที่นั่น
พี่เก่งนั่นนี่ เก่งเป็นคนพาทำเหรอ
ผมอะไรเป็นคนทำ
เข้าไหม เออเข้าแล้วเข้าแล้วพี่เข้าแล้วอ๋อโอเค จัดเลย เช็ดยังไงยังมีฝุ่นอยู่เลยเนี่ย
มันเกาะน้ำมัน น้ำมันเกาะ
นิดหน่อยไม่เป็นไรแล้ว บอกให้เอาลิ้นซิ่งเลียก็ไม่เลีย
เอาจับ
เทให้โดนอันนี้เลยเด้ เออแจ๋ว เชลริมูล่า
เอาไปมาเมื่อวานนี่ อะไรมันถาม คนที่ได้เมียหลานหลานพี่ดา เอ้าพี่รู้จักช่างกิ่งเหรอรู้จักเหรอเพราะนั่นลุงผมเองแหละ
ใคร
คนในบ้าน
ใช่เหรอ
ใช่มาคุยกันอยู่เมื่อวานให้คุยด้วยกัน ชื่อไอ้หลุยหลุย
ลุงช่างเก่งลุงเก
อืมเป็นลุงแท้ๆเลยเขาว่า
ลุงมัน ใช่เหรอ
อืม
อ๋อพี่บ้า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 ไหลไม่ทันไหลไม่ทันไหลไม่ทัน
อะไร
นี่มันไหลไม่ทัน มันลงไปในเครื่องไม่ทันเอาเทเลย
โอ้ ไหนมันอยู่ตรงนี้อยู่เนี่ย
อืมมันไหลไม่ทัน
เอา
เทเลยเทเลย เทรถ
เดี๋ยวให้มันไหลไปก่อน อันนี้ไม่ใช่ว่ารั่วเด้อมันพุ่งออกเด้อ
เออให้มันไหลแค่นี้แหละ เลี้ยวดีมากเลย น้ำมันขึ้นนี่ตอนเนี้ยราคาเพิ่มขึ้นแล้ว น้ำมันเครื่อง ขึ้นทุกยี่ห้อเลย หมดแล้วนะ
ยังมันยัง ไหลไม่ทัน
เพราะว่าผลกระทบจากไอ้ไอ้ไอ้เรือติดไอ้นั้นเมื่อกี้
อ๋อ
ติดอะไรนะเกาะ
อ่าวนะ
ติดคลองอะไรนะคลอง
ไอเอสซูอะไรก็ไม่รู้เขาเนี่ย
อืมคลองสุเอซนะ
อืม
คลองสุเอซ เพราะว่าทางร้านแจ้งผมมาว่า พี่ต้องรีบซื้อเด้อ หลังสงกรานต์น้ำมันขึ้นหมดทุกยี่ห้อเลย ตัวนี้ซื้อถังนี้พันเจ็ดร้อยบาท
อาจจะขึ้นเป็นสองพันอืม
ใช่สองพันกว่า ขึ้นอีก พอนี้เขาซื้อมาสต็อก มันเหลือสต็อก
อืม
เขาเลยขายราคานี้ เทโรด สิบสามลิตรครับ
ออกทางนี้ได้ไหม
ทางไหน
ออกทางนี้ดีกว่าที่เขาวิ่งออกได้ไหมล่ะ
รถไม่เยอะนี่ โอเคครับเรียบร้อยครับ เจ้าวาเลนไทน์ได้น้ำมันเครื่องใหม่แล้ว จวดอีนี่
มันให้เด็ดขาดไหมล่ะ ไม่หมอกเขา
โอ้ คือรำพันคือชัดเจ๋วแท้ ว่า ติดลิขสิทธิ์ไหมนี่ ถ่ายน้ำมันเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวอุ่นเครื่อง สัก สิบนาทีครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างนอกแล้ว จานโอไปเอาซุปเปอร์เกรดละ ไปเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ